ท่านราชากันกาดาราวเนวาคาเสด็จมาแล้วแด่ท่านราชา
จงเจริญ
แด่ท่านราชา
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 จงเจริญ
รากุนาสิงห์ ทำการประกาศอย่างเป็นทางการ
โปรดฟังข่าวดีของการสมรสของท่านราชา ไม่ใช่แค่จันซีแต่ประชาชนทั้งบุนเดลคานจะมีความสุขที่สุด ได้เวลาที่จะประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว พวกเจ้าจะปลื้มใจ ที่จะได้ยินข่าวราชากันกาดาราวของเรา จะแต่งงานกับลูกสาวที่มีความโดดเด่นจากบริทู ลูกสาวของโมโรปาน ชื่อมานิคานิคา
ยินดีด้วยพะยะค่ะ
ยินดีด้วยพะยะค่ะ
พะยะค่ะ
ยินดีด้วยพะยะค่ะ
ยินดี
ด้วยพะยะค่ะ
ด้วยพะยะค่ะ
ยินดีด้วยเพคะ
ยินดีด้วยพะยะค่ะ
ด้วยเพคะ
ศาลยอมรับการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวของสองอาณาจักรนี้ จะถูกส่งไปหาโมโรปานผ่านของขวัญชำร่วยนะท่านราชาจงเจริญ ท่านราชากันกาดาราวจงเจริญ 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 ท่านราชากันกาดาราวจงเจริญ
เขียนจดหมายซะ เขียนว่า ข้ารักของข้า ท่านราชาของข้า ทาสรักของท่านโมติ ไม่มีค่ากับท่าน จนท่านไม่ยอมรับการต้อนรับของนางแล้วหรือ
โอ้พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าปกป้องเขาด้วย
เอาทามันให้ดีๆนะ ทาให้ทั่วเลย
ท่านย่าอีกกี่ครั้งกันจะให้ทาอีกกี่ครั้ง
ก็จนกว่าเจ้าจะได้แต่งงานยังไงล่ะ
แต่ข้าไม่ชอบมันนะท่านย่า ท่านบอกข้าว่าข้าจะได้เป็นราชินีแต่ราชินีควรจะได้ถือดาบนะ
อะไรนะ
ใช่แล้วท่านย่าท่านเห็นไหมล่ะว่าพวกอังกฤษไม่มีทางเลือกนอกจากที่พวกเขาจะก้มหัวให้กับข้าเหมือนกับที่พวกนั้นก้มหัวให้กับท่านปู่
อ๋อไม่มานูธนูกับดาบนั้นเป็นของราชา เจ้าจะได้เป็นราชินีไม่ใช่ราชา
ท่านย่าเมื่อคืนข้าฝันด้วยนะ
อะไรนะ
ข้าฝันเห็นราชาจันซีนั่งอยู่บนบัลลังก์แต่หลังจากนั้นก็มีนักเต้น ไปเต้นต่อหน้าเขา
<laughs>
และหลังจากนั้นก็มีงูดำตัวใหญ่ๆคอยเลื้อยไปหาเขา แล้วก็
แล้วอะไร เกิดอะไรขึ้น
ท่านย่าเขาไม่รู้ว่างูเลื้อยไปข้าเลยลองลั่นดังให้เขาได้ยิน ถอยไปถอยไปงูอยู่ตรงนั้นแต่ว่า เขาไม่ได้ยินข้างูนั้น กำลังจะกัดเขาข้าก็เลย ร้องจนตื่นขึ้น มันหมายความว่ายังไงเหรอท่านย่า
ไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างก็จะเป็นปกตินะ ฟังนะข้าบอกเจ้าแล้วใช่ไหมว่าอย่าพกมีดอย่าเอามันไปไว้ใต้หมอนตอนนอนเจ้าจะเอามันไว้ใต้หมอนทำไมล่ะ
ใช่ท่านย่าแต่ว่ามันสำคัญกับตัวข้า
งั้นเหรอ อย่านะอย่าเลยนึกถึงพระเจ้าก่อนนอนนะเจ้าจะได้ไม่ฝันร้ายเข้าใจไหม ไปซะ นี่ไปล้างมือล้างหน้าล้างตาซะก่อนไป อันนี้
ถ้าเวลาการแต่งงานระหว่างมักกับโปชาลงตัว แสดงว่าช่วงที่ราหูแรงที่สุดจะเข้าแทรก
โมโรปาน
ฮะ โอ้ย ท่านพี่ มีอะไรสั่งมาได้เลย ท่านอาจจะส่งคนมาก็ได้ไม่ต้องลำบากมาเอง
ไม่ ข้ามาหาเฉยๆนะ
มีอะไรให้ช่วยเหรอ
มานูได้เล่าให้เจ้าฟังหรือยัง
มานูเรื่องอะไร
เรื่องฝันของนางยังไง
ฝันเหรอไม่มีเลย
นางฝันร้ายร้ายจนข้าห่วง มันต้องมีอะไรแน่เลย
นางฝันอะไรเหรอครับ
นางเห็นงูพิษกำลังจะเลื้อยไปกัดราชาแห่งจันซีฝันแบบนี้มันเป็นลางไม่ดีนะ ข้าเกรงว่าราชาแห่งจันซี กำลังจะเจอเรื่องร้าย ข้า รู้สึกไม่ดีกับ ฝันนี้เลยนะ
ท่านพูดถูกแล้ว ราชากันกาดาราวถูกห้อมล้อมโดยคนไม่ดี นอกจากพวกอังกฤษแล้ว ญาติของเขาเองก็อยากจะฆ่าเขาเหมือนกัน ท่านแม่ ตอนท่านลุงนั่งบัลลังก์เขามองมาที่แม่สองคน
เจ้าคิดไปเอง
ไม่ อาลีบาฮาดูพูดถูก คันกาดาเราสงสัยเรา
พี่สะใภ้หายไปไหนมานะ เราจะไปแสดงความยินดี กับการแต่งงานของกันกาดาราวด้วยกัน
ขออภัย ท่านราชาอยากจะพบพวกท่านทั้งหมด ท่านก่อน
เซอร์คูผู้อับโชคคนนี้ ขออวยพรอย่างสุดใจให้กับเจ้า ที่จะได้สมรสกับราชินีจันซี เจ้าอาจจะคิดว่า ข้าเป็นผู้หญิง ที่ทันทีที่ได้ยินว่าเจ้าตายข้ารีบอยากจะขึ้นบัลลังก์โดยทันที เจ้ารู้ว่าถ้าพวกอังกฤษรู้ว่า บัลลังก์จันซีว่างพวกนั้นจะรีบครองจันซีทันทีข้าคิดถึงแต่เรื่องนั้นข้าเลยทำอะไรแบบนั้นหลังจากนั้นก็ยังไม่พ้นอีกว่าข้ามุ่งอยากจะได้แต่บัลลังก์ของจันซีมีแต่คนพูดกันแบบนั้นกันกระดาราว และตอนที่ข้าได้ยินว่าเจ้าจะแต่งงาน ข้าก็ไม่ชอบข้าไม่พอใจกับการตัดสินใจในครั้งนี้ กันกระดาราว ข้าก็เลย ไปที่วัดไปขอพรกับเทพเจ้า ตอนที่ ข้าเอาชื่อของ มานิคานิคาไปให้เทพเจ้าดูดอกไม้นี้ หล่นจากมือท่านไปที่เท้าของท่านผู้หญิงคนนี้ ที่ได้รับพรจากพระเจ้าแบบนี้ จะนำโชคลาภมาให้จันสีใช่ไหม ได้โปรดยอมรับ พรจากเทพเจ้านี้นะ เจ้าเป็นน้องเขยคนเล็กสุดของข้า และเจ้าก็เหมือนกับลูกของข้า รับมันไว้เถอะนะ เห็นแก่ข้าเถอะนะได้โปรด
ขออภัยแต่ท่านราชารับสั่งให้ท่านนั่งตรงนี้
ท่านราชาได้เรียกตัวท่านครับ
เจ้าทำอะไรเนี่ย
ข้าก็
สิ่งที่ท่านทำกับข้า ข้ายอมรับเพราะท่านอาวุโสกว่า แต่ภรรยา ของพี่ชายข้าที่ตายไปแล้วจะมาแตะเท้าข้างั้นเหรอ อย่าทำให้ข้าอับอายกว่านี้เลย ลุกขึ้นเถอะ นี่มันอะไรกัน
ข้าเก็บสิ่งนี้ไว้ให้อนาคตทายาทแห่งจันซี แต่พระเจ้าไม่มอบลูกให้กับข้าเลย ถ้าข้ามองเจ้าว่าเป็นลูกชายของข้าเอง ข้าก็คงไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ ถ้าเจ้ารับของขวัญจากข้า สำหรับอนาคตราชินีแห่งจันซี ข้าจะรู้สึกว่าเจ้าให้อภัยข้า
โชคชะตาและสถานะของข้ามันไม่ยิ่งใหญ่ ข้าจะให้อะไรท่านได้ นอกจากการอวยพรเพียงเท่านั้น
ท่านได้ให้อะไรกับข้ามาเยอะแล้ว ท่านจะให้ อะไรกับข้าอีก
ไม่นะ แต่ข้าขอแนะนำอะไรหน่อยได้ไหม
ว่ามา
การเต้นรำบทเพลง อาจจะทำให้เจ้าได้มีความสุขชั่วครู่แต่พวกนั้น จะพรากหลายสิ่ง ไปจากชีวิตของท่าน ใครจะเข้าใจสาวนางระบำได้ดีกว่าข้า นางอาจจะมีความรักมากพอ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่า นางจะเอาชีวิตใครเข้ามาเสี่ยงเพื่อตัวเอง ข้ามั่นใจว่าท่านเข้าใจในสิ่งที่ข้าพูดนะ
ท่านราชา โมติส่งจดหมายมาหาท่าน
ที่รักราชาของข้า ทาสรักคนนี้โมติคนนี้ ไม่มีค่ากับท่าน จนถึงขนาดที่ท่านไม่ยอมรับ การต้อนรับของข้าแล้วหรือ คำตอบของจดหมายนี้จะทำได้ทั้งฆ่าข้าหรือให้ชีวิตใหม่กับข้า โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกัน เจ้ายังไม่ว่าสีแดงที่เท้ามานูอีกเหรอ การจะทำพิธีทางศาสนาเราจะทำโดยไม่ระบายสีแดงที่เท้าไม่ได้ เร็วเข้ารีบทาให้เรียบร้อยนะ
อืม
ทาสีแดงบนเท้าข้าก่อน
มันไม่ใช่งานแต่งของเจ้านะ
ทำไมล่ะ การแต่งงานจะเกิดขึ้น ข้าจะแต่งงานพร้อมพี่มานู
เห็นไหมพวกเจ้าน่ะ ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนเลยนะ
อะไรกันที่เป็นไปตามแผน กันกาดาเราไม่ได้พูดกับเจ้าหรือข้าสักนิด ข้าคิดว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ
<laughs> ไม่สำคัญหรอกนะ การแต่งงานนี้ไม่เกิดขึ้น และโชว์ของเราได้พ่นพิษไปแล้ว
ไม่ ข้าจะฆ่าตัวตาย ข้าไม่ยอมให้เขาเป็นอันตรายแน่
เจ้าหัวเสียกับข้าจนรอข้าไม่ไหวเลยอย่างนั้นน่ะเหรอ นี่อะไร
ทำไมเจ้าทาสีแดงขนาดนี้ล่ะ มันเอาไว้เพื่อปกป้องอนาคตสามีของเจ้า แล้วราชาจันซีปกป้องตัวเองไม่ได้หรือไงอะ
เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้านี่แหละที่ต้องห่วง ข้าต้องดื่มสิ่งนี้เพราะว่ามันจำเป็น ต่อข้ามากกว่าเจ้า
โอ้พระเจ้าทำอะไรลงไปนะมันถือว่าเป็นลางร้ายนะ
โอ้พระเจ้า เจ้าทำอะไรลงไปนะ ข้าทิ้งงานไปนิดเดียว เจ้ากลับทำอะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีอย่างนี้เลยเหรอ
ท่านย่าข้าไม่ได้ตั้งใจนะ มันหล่นลงมาจากมือของนางนะ
เจ้าไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำให้เกิดโชคร้าย พระเจ้า อักษรตัวแรกของชื่อสามีเจ้ามันมัวหมดเลย